สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ผมอยู่ในเกม Bleach Brave Souls นะครับ วันนี้เราก็จะมา สุ่มกาชานะครับ เป็นตู้แยก ของอิชิดะ นะครับ นี่เลยอิชิดะอูริว นะครับ เป็นตู้แยกนะครับ ตัวละครตัวนี้ผมสุ่ม ตู้รวมเขาไม่ออกนะครับ ตู้รวมเขาก็ยังอยู่นะ นี่นะครับ ตู้รวมเนี่ยผม สุ่มออกแค่แชทตัวเดียวนะครับอิจิโกะผมก็สุ่มไม่ออก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ รอตู้แยกแล้ว เพราะว่าผมลองกดนอกรอบไปมันเกลือเหลือเกิน นะครับสำหรับไอ้ตู้รวมเนี่ย มาวันนี้ตู้แยกเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะ มาวัดดวงกันสักหน่อยว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ความน่ากลัวของตู้นี้สำหรับผมคือ ตัวหลังตู้อ่ะผมมีเกือบหมดแล้วนะครับ ผมมีเกือบหมดแล้ว นะตู้นี้ก็ จะหมดวันที่ 27 นะครับบ่าย 2เนาะ 13.59 ก็บ่าย 2นั่นแหละ นี่นะครับตัวหลังตู้ ความน่ากลัวคือผมมีหมดแล้วนะไอหลังตู้ตัวไฮไลท์เนี่ย นะครับไอเซน สตาร์คผมมีแล้วนะเหลือแค่สกิชิมะสีเขียวตัวเดียวที่ผมยังไม่มี นะครับไฮไลท์ตัวในตู้ก็ประมาณนี้เลย นะครับ แล้วก็ rate ตู้นี้มีวนนะครับวนที่ step 6เนาะ5 ดาวไฮไลท์นะครับ 4% นะครับ5 ดาวหลุด rate 1% นะครับ step 1 กับ 6 ใช้150เพชร step ที่ 2 กับ 7 ใช้200เพชรนะครับส่วน step อื่นๆใช้250เพชร step ที่ 5 กับ 10 จะการันตี5ดาวนะครับแต่ว่า ไม่ได้การันตีตัวไฮไลท์เนาะ การันตีแค่5ดาวเฉยๆนะครับสำหรับ step 5 และ 10 ผมจะเปิด สัก5 step พอนะครับ เปิด5 step พอเพราะว่า คือตัวหลังตู้ผมมีเกือบหมดแล้วไงถ้าไม่นับอิชิดะก็เหลือแค่สกิชิมะตัวเดียว มาวัดดวงกันนะครับหลักๆก็แน่นอน อิชิดะอูริวนะครับ ต้องมาแล้วต้องมาแล้วนะครับโอเค มา150แรกครับ step แรก ลุย ถ้ามาเร็วผมก็ปิดคลิปเลยนะ เก็บเพชรไว้นะปฏิเสธหน่อย จบเลย
あぶえるか。
ตู้รวมเกลือไปแล้วเนี่ย ขอตู้แยกได้ไหม มา step 2ครับ มาชิดะ ปืบ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ตายแล้ว อุ้ยโคตรแย่
逃げき決殺。
ตู้โคตรแย่เลย เดี๋ยวกลับก่อนแล้วกัน5 ดาวยังไม่ผุดเลยครับ ตอนนี้นะ อย่าบอกว่าจะมาแค่การันตีนะเว้ย <laughs> อ่ะ step 3ครับผม ยังไง อีกสักตัวผีเสื้อโอ้โหลุงไหมไม่ลุงด้วย อุ้ยตายแล้ว
半端ない。
ตายแล้วครับ เดี๋ยวกดออกจากเกมก่อน ให้เกมมันรีหน่อยแล้วกันนะครับไม่ไหวเลย มาครับทุกคนเข้าใหม่ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เหมือนเอาเพชรมาทิ้งนะเปิดไม่ออกเนี่ย นะครับ เหมือนเอาเพชรมาทิ้งเลย มา อิชิดะ คือผมอยากได้ครบๆไงไอ้3ตัวใหม่เนี่ยไอ้3ตัวภาคพันปีเนี่ย มา สเต็ป4นี่ต้องออกนะไม่ออกนี่คือแบบ โอ้โหดวงแบบ แย่มาก อุ้ย ตายแล้ว ตายจริง มาแค่การันตีเหรอโอ้โห ใครจะเปิด ใครจะเปิดคิดดีๆนะครับ ผมได้แค่นี้ว่ะ ได้5ดาวแค่รอบนี้แล้วไม่รู้จะมาหรือเปล่าด้วยนะครับ มาอิชิดะ ถ้ามาก็ดีอะ ไม่มาก็โคตรแย่ครับ ยังไง
逃げてじゃ
อู้ไม่ออกด้วย
展開がない。
สตาร์ครับมีแล้วนะครับ
悪い。
เกลือจริงเกลือจริง
食いちぎれ。
เกลือมากเลย เหมือนเอาเพชรมาทิ้งอ่ะ
半端な
โอ้โห
本当に恐ろ
โคตรจะเกลือครับ5ดาวออกตัวเดียวแล้วซ้ำครับนี่คือความน่ากลัวนะ โหแย่มาก เดี๋ยวลองตู้รวมนะ อ่ะมาดูว่าตู้รวม จะออกไหมนะอันนี้แถมนะครับ ผมไม่เปิดละไอ้ตู้แยกมันอะ โอ้โหเฮ้ยแต่ตู้รวม5ดาวออกว่ะ
ただ触れるものすべて。
อะไรวะปู่อะ โอ้โหปู่ตัวนี้ผมยังไม่มีนะครับ
僕は俺の
อันนี้แถมนะผมไม่เปิดต่อละ ไม่ออกก็ รอไปหลังตู้แล้วกัน
悪い。
เดี๋ยวผมค่อยเปิดอิจิโกะนะครับ อิจิโกะตู้แยก หรือต่ออีกสักหน่อยดีวะ ผมจะทุ่มเกินไปหรือเปล่าเนี่ยถ้าต่ออีกหน่อย ถ้าถามว่าอยากได้ไหมก็อยากได้แหละคือมันเป็นตัวใหม่ <laughs> เป็นตัวใหม่ไง อ่ะเดี๋ยวต่อถึงสเต็ป7แล้วกันครับผมกะจะเปิดแค่5นะ เปิดถึง7ไปแล้วกัน เพราะว่าผมก็ยังพอหาเพชรได้อยู่นะครับ มา ปฏิเสธเอ้ย
あまり強い
โอ้โห โอ้โห เล่นกูแล้ว เล่นกูแล้ว Bleach Brave Souls ตายแล้ว ไม่มาเลย โอ้โหครับ นี่คือการเอาเพชรมาทิ้งนะครับ โอ้โห โอเคครับ ประมาณนี้ครับ เอาเพชรมาทิ้งชัดเจน เดี๋ยว ตู้แยกอิจิโกะเราไว้เจอกันใหม่นะ ตู้นี้พอละ โอเค ไม่เปิดต่อแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อย่างเกลือเลย ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ